คุณควรละอายใจกับพฤติกรรมของคุณ คุณเกิดมาเพื่อปกป้องวิถีชีวิตของเรา แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไรที่ตามมาหลังจากคุณละเมิดกฎนี้ แล้วใครกันที่เป็นคนสร้างกฎนี้ขึ้นมา แล้วทำไมทุกคนจะต้องทำตามกฎนี้ด้วย นั่นคือประเพณีของพวกเรา ที่ทำให้เป็นระบบระเบียบตามธรรมชาติ ถ้าไม่ปฏิบัติตาม ถือว่าคุณผิดธรรมชาติ ไอตัวประหลาด ประเพณี มันก็คือสิ่งที่เราเคยทำซ้ำๆก็แค่นั้น นั่นมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ดูเหมือนว่าคุณคงได้รับความเสียหายเกินกว่าจะเข้าใจ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม จะต้องถูกกำจัด
とにかく伝統をないがしろにする奴らを排除するのは私たちの役目ですので。